ใครปวดหัวกับคราบเมจิกที่เปื้อนเสื้อผ้าแบบนี้อยู่บ้างคะ ไม่ต้องปวดหัวค่ะ วันนี้ป้าอ้อมมีเคล็ดลับในการขจัดคราบเมจิกที่เปื้อนแบบนี้แบบง่ายๆ มาดูกันได้เลยค่ะ เราใช้แค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ โลชั่นที่เราใช้ทาตัวค่ะ และสบู่นั่นเองนะคะ มาเริ่มทำกันได้เลย อันดับแรก บีบโลชั่นไปที่คราบแบบนี้เลยค่ะ ป้ายให้ทั่วค่ะ ให้ตัวโลชั่นซึมเข้าไปในเนื้อผ้านะคะ นี่ ถ้าคราบที่ติดนานแล้วนะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ แต่ตัวนี้เป็นคราบใหม่นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้สบู่จุ่มกับน้ำค่ะ แล้วก็มาถูได้เลย ถูให้ทั่วค่ะ แล้วเรามาซักกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าออกหรือยัง นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้อมจะล้างน้ำให้ดู ออกหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ทิ้งร่องรอยเลยค่ะ สูตรนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยนะคะ